ใครจะนินทาใครจะให้ร้ายเราเดินหนีโยม หัดเดินหนีอย่าไปสร้างบาปกับเขา นะ ใครติใครเตียนใครเนี่ยพวกคนที่ติเตียนคนนั่นนะ ไปชาติหน้าคนรูปไม่งามโยม นะแต่ว่าติเตียนคนเนี่ยเขาชาติหน้าเนี่ยเป็นคนรูปไม่งาม มีถูกนินทาตลอดชีวิตมีคนให้ร้ายตลอดชีวิต เอาเถอะนะโยม พวกติเตียนนินทาให้ร้ายคนเนี่ย ชาตินี้เนี่ยสนุกปากจริงแต่ไปชาติหน้าเนี่ย มีศัตรูตลอดมีคนให้ร้ายตลอดมีคนนินทาตลอดมีคนติเตียนตลอด ทั้งที่ไม่ทำผิดอะไรมันก็มากล่าวร้ายเอาเนี่ยนินทาเอาเนี่ย จะไม่เจอความสุขในสังคมนั้นเพราะกรรมที่เป็นนินทาให้ร้ายเขาไปเรื่อยๆนะพระเจ้าจึงแก้กรรมมึงไงแก้กรรมหมดเลยโยม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์นี่เป็นคนอายุยืน เป็นคนอายุยืน ไม่มีศัตรูเลยเกิดในที่ใดภพใดไม่มีศัตรู ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นคนรูปงาม เป็นคนมีเมตตาคนไม่ฆ่าสัตว์นี่ถือว่ามีอานิสงส์มาก คนไม่รักทรัพย์นี่ไปอยู่ในที่ใดมีสมบัติมหาศาลไม่มีโจรไม่มีขโมยลักเป็นสมบัติที่มั่นคง มีคนเรียกว่ามีทรัพย์มากคนไม่รักทรัพย์ใครเนี่ย คนไม่ผิดลูกเขาเมียใครเนี่ย เป็นคนที่มีความรักที่ไม่ผิดหวัง ซื่อสัตย์ต่อภรรยาสามีคนเดียวพวกนี้จะไม่มีผิดเล่นชู้สู่สาวเนี่ยไปเกิดในชาติใดจะเป็นที่รักของ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นที่รักของ ภรรยาถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นที่รักของสามีเขาจะรักเราใจเดียวซื่อสัตย์ต่อเราถวายชีวิตต่อเราเขาจะไม่หลอกไม่ถูกผู้ชายหลอกลวงไม่ถูกผู้หญิงหลอกลวง คนที่ถูกหลอกลวงนี่เพราะว่าไม่ซื่อสัตย์ศีลข้อนี้ ใช่ไหมผู้หญิงสมัยนี้ถูกหลอกเยอะใช่ไหม หลอกเอาไปขายมั่งอะไรมั่งเนี่ยเพราะไม่ซื่อสัตย์ในศีลข้อนี้ แล้วพวกกระเทยพวกกระบันเดาะอะไรเนี่ยพวกเป็นคิงเป็นตูดอะไรเนี่ย พวกศีลข้อนี้ทั้งนั้นนะฮะเป็นหญิงก็อยากจะเป็นชายเป็นชายก็อยากจะเป็นหญิง ดัดจริตจะเป็นสังคมทุกวันเนี่ยเป็นแฟชั่นเลยทุกวันเนี่ย ที่วัดก็ไปบ่อยฮะอาตมาสัมภาษณ์เรื่อยเนี่ย สัมภาษณ์ไอ้พวกคิงพวกตูดเรื่อยเนี่ยจริงก็ต้องจับสึกโยมอยู่ไม่ได้ไปรักพระ ผู้ชายด้วยกันไปรักพระ <laughs> ไปรักพระบอกทำไม มันรักรุนแรงไอ้พวกนี้นะโยมต้องระวังให้ดี อย่าไปรักกับมันไม่ได้หรอก ไอ้พวกคิงพวกตูดพวกเนี้ย ผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงรักรุนแรงมากเลยโยม มาบวชเป็นพระมาโยมต้องให้สึกเลยอ่ะไปบวชมาจากไหนวะไปอยู่